โอเคครับเราก็ได้บิลมาแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็ทั้งหมดนะครับผม980กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักทั้งหมดมันได้อยู่ที่ 1,130.5 นะแต่เราหักตะเข่งเนาะเราอย่าลืมหักตะเข่งนะครับผมเหลืออยู่ 980.5 นะครับกิโลกรัมนะครับผมคิดเป็นเงินนะครับจำนวน 25,493 บาทนะครับเขาก็ปัดให้เรานั่นแหละนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ รายได้นะครับผมของเดือนนี้เนาะแต่เราคิดเนาะ มันทั้งหมด6มีดนะครับผม6มีดนะ เราอย่าคิดเป็นมีดต่อ1วันนะครับผมถ้าเราคิดอย่างนั้นเราจะรายได้เราจะเยอะนะ เราต้องคิดเป็น6มีดเนี่ยผมกรีด1เว้น2นะครับ ก็จะต้องคูณ3นะครับผมก็จะตกอยู่ที่18วันนะ18วันนะครับผม18วันนะครับ น้ำหนักนะครับทั้งหมด 980.5 กิโลกรัมนะได้ 25,493 บาทนะครับผม6มีด18วันนะครับหารออกมาแล้วตกอยู่ที่ 1,416 บาท.27 สตางค์ต่อวันนะครับผมนี่คือรายได้เราต่อวันนะ ก็เพื่อนบอกว่าอย่าลืมค่าปุ๋ยค่าอะไรนะครับผมอันนั้นเราต้องเป็นรายปีนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคิดรายปีอีกทีนึงนะครับผมก็อันนี้เราคิดแค่เดือนมิถุนาก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ คลิปหน้าครับเดี๋ยวครบผมเพิ่งทำได้ผมเริ่มทำตั้งแต่เดือนมกรานะครับผมตอนนี้ก็ต้องรอมกราหน้านะจะครบรอบ1ปีนะครับเดี๋ยวผมจะทำสรุปรายปีมานะว่าช่วงเดือนไหนได้เยอะช่วงเดือนไหนได้น้อยช่วงเดือนไหน คุ้มทุนช่วงไหนอยู่ได้นะแต่ผมมองละผมลองละ ช่วงที่ต่ำสุดของผมก็น่าจะเป็นช่วงหน้าร้อนนะหน้าร้อนก็ได้อยู่ที่ 14,000 นะ ถือว่าอยู่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ตีเป็นเดือนไปเลยนะครับผมตีเป็น18วันนะ ก็คือ ตกเดือนหนึ่งมันต้อง30วันใช่ไหมอันนี้มันจะได้อยู่ประมาณ36วันผมจะได้เก็บ2รอบนะมันเลยคิดไม่ได้เนาะเราต้องคิดเป็นเก็บหนึ่งนี่แหละก็เฉลี่ยไปนะครับผมก็ที่เหลือก็เป็นกำไรเรานะเดือนนี้ถ้าเราในความคิดเราเดือนนี้เราได้ 25,000 ที่เหลือที่เราจะได้เอาแบบว่ารวมกับมันจะตีเป็น3เดือนจะเก็บ3เดือนจะเก็บ2เดือนจะเก็บ3ครั้งนะมันถึงจะ make sense นะครับผมมันก็เลยคิดยากนะผมก็เลยคิดเป็น เดือนนี้เราเก็บรอบนี้นะครับผมนี่ครับ18วันนะรายได้เราอยู่ที่ 1,400 นะครับเฉลี่ยเลยนะ 1,400 กว่าๆนะประมาณนี้นะครับผม